ฮัลโหลทุกคน วันนี้ขอพูดภาษากลางแล้วกันนะ <laughs> คลิปนี้เราจะพาไปดูตลาดนัดขายของเก่าหรือว่าของมือสองในเมืองอาเคินที่ฟังอยู่นั่นเองจ้า มันไม่ได้มีทุกวันนะทุกคน ตอนนี้เขาจัดอีเวนต์ขึ้นมา สามารถให้คนมาตั้งบูธขายของได้ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายกระเป๋ารองเท้าหรือรวมไปถึงของใช้ในบ้านในครัว โดยเฉพาะเซ็ตถ้วยชามชากาแฟ คนแก่เขาชอบสะสมกันเป็นเซตมากเลยทุกคน แล้วก็ราคาแพงมาก พอมันเยอะเต็มบ้านแล้วพวกแกก็จะเอามาขายกันอย่างเงี้ยนะ เครื่องประดับราคาแพงๆก็เอามาขายกันแบบถูกๆ แต่ถูกสำหรับเขานะสำหรับเราก็ไม่ถูกเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเลโก้เกมสำหรับเด็กนะ แต่เชื่อไหมที่นี่นะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ชอบเล่นการ์ดเกมกันมากเลย วันนี้อากาศดีมากประมาณ 20 24 องศาอะไรประมาณเนี้ย ดูจากการแต่งตัวของแต่ละคนได้ ในเยอรมันตลาดขายของเก่าหรือว่าขายของมือสองเขาเรียกว่า Flohmarkt ก็ประมาณนี้นะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย